ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกในรอบ สามสิบ ปีครับที่มีเที่ยวบินตรงจากซาอุดิอาระเบียมาที่ไทยนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากที่ไทยแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนั้นเริ่มกระบวนการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศเราจะไปติดตามสถานการณ์กับคุณพิมพิมลปัญญานะครับรายงานมาจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ
ค่ะทั้งสองท่านคะแม้ว่าผู้โดยสารที่มาจากกรุงริยาดนะคะของประเทศซาอุดีอาระเบียมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นจะมีจำนวนประมาณแค่เจ็ดสิบเอ็ดคนนะคะในเที่ยวบินแรกนะคะซึ่งเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในวันนี้นะคะแต่นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเที่ยวบิน เอส ดี เอส วี แปดสี่หก ของสายการบินซาอุเดียนะคะลงจอดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนี่เองนะคะและก็แน่นอนค่ะว่าเป็นธรรมเนียมของการที่จะต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะคะที่จะต้องมีการฉีดน้ำจากสองข้างนะคะให้ทำเป็นอุโมงค์น้ำแสดงถึงความการต้อนรับอย่างมิตรไมตรีนะคะโดยจะ ผ่านอุโมงค์น้ำขณะที่เคลื่อนเข้าหลุมจอดค่ะแต่ว่าภาพที่เรารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากก็คือภาพของกัปตันของสายการบินซาอุเดียนะคะที่ชูธงของสองประเทศออกมาจากหน้าต่างของห้องนักบินนั่นเองค่ะ เมื่อเข้าสู่อาคารผู้โดยสารนะคะทีนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของการต้อนรับนะคะแล้วก็โบกไม้โบกมือกันค่ะ เที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้ก็มีการมอบของที่ระลึกมีการแสดงวัฒนธรรมไทยมีการแสดงโขนตอนยกรบนะคะก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยในครั้งนี้ด้วยนะคะผู้ที่นำการต้อนรับก็คือนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะต้อนรับมิสเตอร์อัลมูซาเอดมูซาเอดมูฮัมหมัดนะคะเป็นผู้ช่วยของรองประธานของ ฝ่ายสายการบินซาอุดิอาระเบียนะคะ นายสิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรรองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าด้วยความร่วมมือของสายการบินซาอุเดียเนี่ยจะทำให้มีการบินมายังไทยจำนวนสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะจะเป็นเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดแปดเก้า จำนวนสองร้อยเก้าสิบแปดที่นั่งนะคะการบินตรงนี้มีความสำคัญนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งเสริมการเดินทางมายังประเทศไทยช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางอื่นๆได้อย่างสะดวกลดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางจากเดิมเนี่ยที่ต้องอ้อมไปลงที่สนามบินของประเทศอื่นก่อนก่อนที่จะเข้ามาไทยนะคะตลอดจนเป็นโอกาสในการต่อยอดการขยายตลาดการท่องเที่ยวขนาดใหญ่อย่างเช่นยุโรปรวมไปถึงตะวันออกกลางนะคะและในทางกลับกันค่ะสายการบินไทยเองก็เตรียมความพร้อมเที่ยวบินในเส้นทางเดียวกันเอาไว้แล้วด้วยนะคะก็จะเป็น จะได้เห็นในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะทางผู้บริหารบอกว่าน่าจะได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ
ความจริงก็คือการบินไทยเนี่ยเคยบิน Middle East มาก่อนนะแล้วเราหยุดไปตั้งแต่ความสัมพันธ์ของของประเทศเนี่ยหยุดไปเที่ยวบินประจำหยุดไปสามสิบกว่าปีแต่ทุกปีเนี่ยการบินไทยเรามีการให้บริการขนส่งผู้โดยสารพิเศษคือเที่ยวบินฮัจญ์อยู่แล้วนะโดยที่ รับเหมาจากรัฐบาลไทยไปนะครับคือในการเตรียมความพร้อมยอมรับว่าก็ก็กึ่งๆจะฉุกละหุกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็คาดหวังว่าเราคงกลับไปแน่นะครับตอนนี้ก็ได้เตรียมการไว้หมดแล้วทั้งการบริการภาคพื้นแล้วก็การ ให้บริการต่างๆทั้งที่ซาอุดีนะครับก็อาจ ก็คงจะซัมเมอร์เนี่ยได้เห็นแน่นอนนะครับพยายามจะให้เร็วขึ้น
เมื่อมีการเดินทางมากขึ้นนะคะก็เกิดคำถามค่ะว่าแล้วเราจะเอาสินค้าอะไรไปนำเสนอนะคะสินค้าและบริการในสามกลุ่มหลักๆด้านการท่องเที่ยวค่ะก็หนีไม่พ้นเรื่องของการท่องเที่ยว ด้านสุขภาพทะเลแล้วก็การช้อปปิ้งนะคะแต่ว่าสามเรื่องนี้จะต้องมีการยกระดับขึ้นมาค่ะโดยเอาเศรษฐกิจเชิงชีวภาพเนี่ยเข้ามาผสมผสานด้วยนะคะเป็นการยกระดับคุณภาพขึ้นมาค่ะแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางคืออำนวยความสะดวกในเรื่องของวีซ่าเรื่องของการเดินทางให้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับในกลุ่มซาอุดิอาระเบียนะคะนอกจากนี้แล้วต้องเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะตลาดนักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียนะคะ จุดหมายปลายทางที่เป็นที่ได้รับความนิยมนะคะก็คือกรุงเทพภูเก็ตพัทยาพังงากระบี่เกาะสมุยแล้วก็เชียงใหม่นะคะจากสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นจำนวนนักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียเดินทางมาไทยเนี่ยเพียงแค่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คนรายได้ที่ได้รับนะคะมากกว่า สามพัน ล้านบาทนะคะนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เข้ามารักษาพยาบาลนั่นเองค่ะ ทางททท.ก็มีความคาดหวังนะคะว่าจะมีการท่องเที่ยวระหว่างกันไม่ใช่เพียงแค่ซาอุดิอาระเบียเดินทางมาไทยเท่านั้นนะคะจะต้องมีการแลกเปลี่ยนระหว่างกันด้วยแล้วก็คาดหวังด้วยว่า สามหมื่นหกพัน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเมื่อเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตเปิดความสัมพันธ์ทางการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจแล้วน่าจะเพิ่มเป็น สองแสน คนได้ค่ะทั้งสองท่านคะ
ขอบคุณครับคุณพิมพิมลครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาที่ไทยแล้วต่อไปก็คือเป้าหมายเรื่องของการส่งออกดูกันว่าตลาดที่นั่นเราจะส่งออกได้มากน้อยขนาดไหนรวมไปถึงความร่วมมือด้านแรงงานนะครับที่อดีตนั้นเคยเป็นยุคทองที่ไทยนั้นส่งแรงงานไปยังซาอุดิอาระเบียด้วย
ขอบคุณที่ติดตามข่าวค่ำมิติใหม่ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ